สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW จะพาท่านผู้ชมมาเพาะเมล็ด ชวนชมยักษ์ซาอุกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดของเขานะคะ ที่เราเก็บมาได้ ก็ปริมาณมากพอสมควร วันนี้เราก็จะมีวิธีการเพาะแบบใหม่กันค่ะ ก็คือเพาะด้วยขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้1คืนนะคะ ในถาดพลาสติกแบบนี้ วิธีการก็คือเราบีบน้ำ ที่เราแช่ในขุยมะพร้าวนะคะ ให้หมาดๆแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือตบๆนะคะ แล้วก็อีกฟากหนึ่งเราก็จะใช้ขุยมะพร้าวใส่แบบนี้เพื่อเป็นการกลบไปในตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเราก็แบ่งเม็ดเป็นครึ่งๆนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ วัสดุถาดเพาะก็คือเป็นกล่องใส่อาหารนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้ เราก็นำมาเป็นการเพาะเม็ดค่ะ ก็ปริมาณโดยสายตานะคะ ไม่นับเม็ด ก็คือเราก็จะ เกลี่ยนะคะ อย่าให้ติดกันมาก การเพาะแบบนี้ก็เป็นการเพาะระบบปิดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ทับอีกฝั่งนะคะ กบปิดอย่างนี้เลยค่ะ ก็ใช้มือนะคะ เกลี่ย ให้มิดเม็ด หลังจากนั้นเราก็ปิดไปเลยค่ะแบบนี้ ปิดฝา เรียบร้อยแล้วค่ะ1กล่อง ประมาณ1อาทิตย์นะคะ เราก็จะเห็นเม็ดเจริญเติบโตนะคะ เคล็ดลับก็คือการทำให้ ขุยมะพร้าวนะคะมันหมาด หลังจากนั้นเราก็ปิดกล่องแบบนี้ค่ะ วางทิ้งไว้ในร่มนะคะ สังเกตว่าถ้า ขุยมะพร้าวเราแห้งเราก็จะพรมน้ำนิดนึง ถ้าไม่แห้งก็ไม่ต้องพรมน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะอีก1อาทิตย์ อันนี้ก็เป็นอายุที่เราเพาะนะคะ ได้10วันหน้าตาชวนชมยักษ์ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้วิธีก็คือการเพาะขุยมะพร้าวล้วน นี่นะคะ ก็ ดีออกดีมากๆแทบจะทุกต้นเลยนี่นะคะ วันนี้เราก็เมื่อต้นของเขาได้อายุประมาณนี้และมี2ใบแล้ว เราก็จะมาจิ้มใน ถาดเพาะอีกทีนะคะ เพื่อที่จะทำให้ต้นของเขาแข็งแรง แล้วก็มีแร่ธาตุอาหาร เป็นการร่นระยะเวลาทำให้ต้นของเขานะคะ โตเร็วโตไวค่ะ วิธีการก็คือดึงนะคะ ดึงรากออกมาแบบนี้แล้วก็จิ้ม นี่นะคะ จิ้ม เพราะจริงๆแล้วชวนชมที่เกิดใหม่ๆนะคะ รากของเขาจะน้อย แต่การเจริญเติบโตเขาก็จะดีมากๆค่ะ โตเร็วโตไว ช่วงระยะเวลาที่โตนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นการ เร่งอายุให้โตนี่รากของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ การเพาะด้วยขุยมะพร้าวก็จะมีรากแบบนี้เส้นเดียวเอง หลังจากนั้นเราก็จิ้ม ก่อนจิ้มเราก็จะทำรูนะคะ ทำรูแบบนี้ เพื่อไม่ให้รากหัก ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำ แล้วก็พักฟื้นไว้ในร่มเพียงเท่านี้ ชวนชมยักษ์ของเราก็จะโตเร็วโตไวค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีค่ะ